จิรายุครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอ
โอ้โ
สวัสดี
้ย
ห
ครับพี่
ทำไม
เจมส์
เต้ยพี่ฟ้าครับสวัสดีครับ
หล่อขนาดเนี้ย
ทำไมหล่ออ่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ทำไมหล่ออ่ะ
มันก็ปกติอยู่แล้วนะครับ
เอ้ ยหรือว่าเราไม่ได้เจอหน้ากันนานป่ะเจมส์ใช่ไหม
อืม
ใช่คือคือผมไม่ได้แบบ คือด้วยความที่ละครอ่ะ มันก็ยังถ่ายอยู่แต่ว่ามีถ่ายเรื่องนึง
แหมแป๊บนึงนะฮะเจมส์
แล้วผมก็ยังไม่ได้แบบโปรโมทให้แฟนๆได้เห็นเลย
เจมส์เจมส์เจมส์อันนี้เจ
หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่ง
แป๊บนึงนะฮะเจมส์อันนี้เจมส์ใช้ Wi-Fi อยู่ป่ะฮะ
ครับผม
เอ่อถ้าสมมุติจะเปลี่ยนเป็นสวิตช์สัญญาณโทรศัพท์ได้ไหมฮะ
เจมส์ สวิตช์เป็นสัญญาณโทรศัพท์ได้ไหมเอ่ย
แบบแป๊บนึงนะ
อ่า
พอดี Wi-Fi มันจะไม่เสถียรเท่าไหร่อะฮะสำหรับการวิดีโอคอลฮะ
ชอบผมหน้าม้าของจีรายุจังเลยอ่ะ
เออผมน่ามาดี
ความผมหน้าม้า ยิ้มยิ้ม
จริงไหมเนี่ย
อ่า จริง
เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ มันดีขึ้นไหมครับแป๊บนึงนะ
ดีขึ้นครับ
อ่าดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ดูแบบว่า real time ขึ้น อ่า
อ่ะไม่ดีละหลับตาไปละ
อ่ะ เจมส์หลับตาเลย
แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมทางบ้านอดใจรอเจมส์สักครู่นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าโอเค
ดีดีแล้วไหม
ดีแล้วนะปรับสัญญาณแล้วเนาะ
ดีละดีละ
โอเค
โอเค อ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยเจมส์พูดถึงการทำงานเพลงหน่อยดีกว่าเนี่ยเอาจริงจังมากเลยนะอัลบั้มแรกในชีวิตเนี่ยเจมส์
วันนี้จะมีงานใช่ไหมฮะพูดถึงก่อนว่าวันนี้จะมีเหมือนแบบการเปิดตัวอัลบั้มใช่ไหมฮะเจมส์
เออ
ใช่ คือมันเป็น อี พี แหละครับ ในโปรเจกต์นี้ก็เลยแบบว่า อ่า ตั้งแต่เพลง คือเพลงเนี้ยที่ปล่อยมามันเป็นเพลงที่สามแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แบบมาเล่าให้แบบพี่ๆฟังก็เลยวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะจะมาเล่าถึงแบบความเป็นมาของโปรเจกต์นี้ให้ฟังเฉย
อ่า
อืม
เออไหนๆจะมาเล่าแล้วพี่ขอฟังก่อนเลยได้ไหมที่มาที่ไปของโปรเจกต์เนี้ยซีมอเนี่ยซีมอเนี่ย
ๆได้สิ คือ คือผมอะชอบชอบเพลงอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากลองทำอะไรแบบเล่นๆดู
อ่า
ซึ่งตอนแรกอะคิดว่ามันเล่นๆ แต่พอทำไปทำมามันก็เริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าคือมันเป็นความชอบด้วย พอมันทำไปสักพักหนึ่งมันก็รู้สึกว่าเราอินกับมันแล้วเราก็สนุกกับมันเราก็เลยทำมันไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ แล้วพอมาได้ทำเป็นจริงเป็นจังเป็นยังไงบ้างครับน้องเจมส์
มันยากมากเลยนะคือตอนแรกอะผมรู้สึกว่าแบบผมแบบสนุกมากการทำ
เออ
แต่ว่าพอทำไปทำมา เฮ้ยมันมันก็เจอเรื่องยาก คือเรื่องยากเนี่ยมันตั้งแต่ตอนที่ทำเพลงแล้ว เราก็ได้แบบทำทำเพลงก็ยากแล้ว
อืม
แล้วก็มาทำงาน production เอ็ม วี อีก แล้วก็มาถึงเรื่องแบบที่เราจะปล่อยเพลงอีกมันก็ยากขึ้นอีก
เออ คือเห็นว่าดูแลเองเกือบทุกขั้นตอนเลยนะ
คือแบบอยากจะให้เจมส์เล่าถึงความตั้งใจเจมส์ตั้งแต่แรกเลยว่าที่มาที่ไปที่เล่าให้พี่ฟังวันนั้นนะคือแบบมันขนาดนั้นเลยเหรอเจมส์คือไม่ต้องทุ่มเทกับงานเพลงขนาดนี้อ่ะเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังหน่อยสิฮะ
เออ
คือโปรเจกต์อ่าเพลงอันเนี้ยครับ คือผมว่ามันเริ่มต้นจากความชอบแหละ แล้วตอนแรกกับผมก็พูดด้วยความจริงนะ คือผมมาคิดว่ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้หรอก
อืม
ผมแค่แบบเออจะทำเพลง
อืม
แล้วก็เลยไปติดต่อพี่คนหนึ่ง ซึ่งอ่าแก๊งนี้ก็จะเป็นพี่รัก Tattoo Color ครับที่เขาเป็นมือกีตาร์แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงของ
อืมอืม
Tattoo Color ด้วย แล้วก็มีพี่บิวเลมอนซุปตอนนั้นก็ไปแล้วก็บอกว่าเออพี่ครับ ผมมีไอเดียว่าผมจะทำสไตล์ดนตรีที่ผมชอบ แล้วก็พอดีว่าคุยกับพี่เขาแล้วก็คลิก
อ่า
แล้วพอทำเสร็จปุ๊บมันก็อ่ะมันก็เริ่มเริ่มมีคนเริ่มเยอะขึ้นในโปรเจกต์นี้ก็ได้พี่แบบพี่ตั้มโมโนโทนได้พี่แม็กมาได้พี่หนึ่ง อี ที ซี มาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็แบบร่วมๆกันเป็นความสนุกของแบบ คือพี่ๆเขาก็อยากทำให้อะไรเงี้ยครับก็เลย
อ่
อืม
ดีใจ
า
ไปรวมศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยคนเบื้องหน้าเบื้องหลังมาช่วยงานเจมส์จิรายุในอัลบั้มนี้หมดเลยเธอ
พี่ว่า รวมตัวฝีมือทั้งนั้นเลยนะ โอ้ทั้งแบบพี่รัฐ Tattoo Colour พี่หนึ่ง อี ที ซี อย่างเงี้ยพี่ตั้มโมโนโทนบิวรังสรรค์อย่างเงี้ยพี่โตนำโชคอ่ะ
พี่แม็กอาคาเปล่าเซเว่นอะไรเงี้ยเธอคือเยอะมากเจมส์
เออ ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะเจมส์
ไปอ้อนวอนเขาไงทำหน้าทำหน้าอย่างเงี้ยเหรอไปชวนเขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็บอกว่าเออพี่ครับผมขอหน่อยนะครับ แบบผมอยากทำจริงๆผมอยากสนุกจริงๆอะไรเงี้ย
เออพี่ๆเขาคงเห็นความตั้งใจอะเนาะโอ้โหมันมาจริงว่ะมันเป็นนักแสดงอยู่ดีมันมาอยากเป็นนักร้องว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่แล้วแล้วอ่าตอนตอนทำคือแต่ละเพลงอะครับที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือคือเพลงแต่ละเพลงเนี่ยจะมีสีสันที่ต่างกัน เพราะว่าแต่ละเพลงก็จะมีโปรดิวเซอร์คนละคนด้วยหมายถึงว่าพี่ๆทีมแต่ละคนที่เล่ามาเมื่อกี้เนี่ยก็จะอยู่ในในแต่ละเพลงแต่ละเพลงแล้วก็เราก็ไปเล่าแบบเออผมอยากได้มุมมองของเพลงแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการ
อืม อืม
อ๋อ
เริ่มโปรเจกต์เพลง
อ่าเห็นว่าเพลงแรกที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ก็ประสบความสำเร็จนะชื่อว่าเพลงเป็นประจำอ่าใช่ไหมเป็นเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเลยเป็นยังไงบ้างครับ feedback เพลงนี้
อันนั้นเป็นเพลงแรกของโปรเจกต์เลยครับผมก็รู้สึกก็รู้สึกดีใจนะที่แบบพอทำออกมาแล้วแล้วทุกคนชอบเพราะว่าต้องต้องบอกว่าสารสารตั้งต้นของการทำโปรเจกต์เนี้ยมันเกิดจากความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยครับพอมันพอมันเป็นความชอบเนี่ยซึ่งเราเราไม่ได้หวังว่าเราจะทำแบบ
อ่า
เป็นแบบ เป็นในมุมใดมุมหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความชอบของเราเล็กๆอันเนี้ยจะทำให้ทุกคนแบบว่าฟังได้ไหมหรือว่าชอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าแต่เห็นบอกว่าโจทย์เนี่ยก็คือมาจากตัวเจมเองนี่แหละยังไงฮะแต่ละเพลง
คือคือไม่คือไม่รู้ว่าจะว่าว่าจะเขียนเพลงอะไรเพราะว่าอ่าอย่างเพลงเศร้าก็ไม่รู้ว่าจะว่าว่าจะเล่ายังไงดีหรือว่ามุมไหนอะไรเงี้ยมันก็เลย
อ่า
ก็เลยแบบไปนั่งคุยกับพี่เขาอยู่หลายวันมากๆนะครับในแก๊งแล้วเขาก็ก็ค่อยๆสังเคราะห์ออกมาว่าแบบเอ้ยอย่างนั้นลองเอาเป็นแบบว่า
เออ
ลองเอามาจากนิสัยไหมสมมุติว่าอย่างห้าเพลงที่ผ่านมาเนี่ยคือมันจะมีมีมีนิสัยที่ที่แตกต่างกันซึ่งก็จะหยิบ ความรู้สึกเนี้ยมาจากนิสัยต่างๆอย่างเช่นแบบ อ่าเพลงค่อยๆไปอย่างเป็นเพลงที่สองนะครับค่อยค่อยๆไปนี่ก็จะเป็นแบบว่าคือผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรแบบ
อ่าเพลงที่สอง
ทำอะไรเยอะไปเรื่อยอ่ะทำแบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นไปเรื่อยแล้วก็เพลงเพลงนี้มาตอกย้ำตอนท่อนฮุกว่าแบบเออจริงๆแล้วมันมันมันควรจะเอาแบบทีละก้าวไหมเอาทีละอย่างไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นออกมาในมุมของความรัก
อ่า อ่ากำลังจะถามเลยว่าแอร์เดียวนะได้ข่าวว่าเพลงเนี้ยค่อยๆไปเนี่ยเขาบอกว่าแต่งขึ้นมาพูดถึงความรักในแง่มุมที่แบบมาจากตัวตนของเราเป็น feeling เอาไว้เตือนตัวเองอะไรเจมส์จิอะไรยังไงขยายความสิ
คือ คือมันมาจากนิสัยแหละผมบอกว่าคือผมมาคือคือคือมันคือมันคือมันจะไม่ได้ตีความเป็นความรักซะทีเดียวแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบคืออยากทำนู่นอยากทำนี่อยู่ในเวลาเดียวกันตลอดเวลาซึ่งคนเรามันไม่สามารถทำอะไรพร้อมๆกันได้แล้วมัน
อืม
อ่า
จะออกมาได้ดีเพราะฉะนั้นเราควรจะทำอะไรเป็นไปแบบทีละอย่างไหมหรือว่าทีละขั้นทีละตอนไหมแล้วก็ค่อยๆเดินไปแต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกตีความมาในเรื่องของความความรักหมายถึงว่าพอมันออกเป็นเพลงมันก็เลยดูค่อนข้างแบบค่อนข้างน่ารักหน่อยว่าแบบสม้มติพอ
โอ
พอเป็นในเพลงมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่าเราจะ ค่อยค่อยๆจีบเขาค่อยๆชอบเขาแล้วก็ค่อยๆรักเขาไปโดยที่เราแบบไม่จำเป็นต้องแบบแยกย้ายไปทำอะไรที่แบบอลังการภายในทีเดียว
อืม
เออ
ประมาณนี้
เฮ้ยดูอบอุ่นเลยนะดูเป็นผู้ชายอบอุ่นขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม เพลงเพลงมันก็สามารถถ่ายทอดและสื่อให้เห็นตัวตนของเราได้เหมือนกันเนาะ
ใช่
เออ
คืออย่างสมมติว่าแต่ละพี่ๆศิลปินแต่ละคนเขาก็จะมีมุมมองซึ่งแตกต่างกันอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่ที่อ่าบีบคั้นมันจนออกมามาเป็นเพลงแบบนี้ได้
อืม อืม
อ่าแล้วต่อมาวันนี้จะเป็นการเปิดตัวซิงเกิลที่สามของเราด้วยชื่อเพลงว่าวางใจ เล่าถึงเพลงนี้หน่อยเจมส์เป็นยังไงครับ
วางใจก็คือเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่ ถูกเขียนขึ้นมาจากบริบทของเพื่อนครับ คืออย่างคือคือคือผมมามีมีเพื่อนแล้วก็เพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยพูดค่อยคุยกันเท่าไหร่
เออ
อ่า
คือสภาพว่าแบบสามารถมองตาแล้วรู้ใจกันได้
อ่
อ๋
อะไรเงี้ยคือคือจะไม่ใช่
า
อ
สไตล์แบบเฮ้ยแบบต้องพูดกันตลอดเวลาซึ่งเพลงนี้ก็เลยสะท้อนออกมาเป็นว่าเออถ้าเกิดว่า มีเพลงเพลงหนึ่งที่ที่เกี่ยวกับความรักที่เกี่ยวกับเพื่อนว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็สามารถวางใจกันไว้ได้นะ
อืม
ไม่ว่า
เออ
คือว่า
จะเหนื่อยจะท้อหรือว่าเสียใจอะไรอ่ะยังไงเราก็ยังมีกันและกันอยู่ก็
ก็
อ๋
เป็นการ
เหมือน
วางวางใจให้กันและกัน
อ
เป็นเหมือนการให้กำลังใจซึ่งกันและกันใช่ไหม
เห็นว่าเพลงนี้ได้พี่ตั้มโมโนโทนมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ใช่ไหมฮะเจมส์
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแล้วนี่
แล้วก็เนื้อร้องเนื้อร้อง
ได้พี่สิงโตมาร่วมแต่งใช่ไหมฮะ
ใช่พี่พี่สิงโตมาร่วมแต่งด้วยครับเพลงนี้พี่สิงโตก็
เป็นยังไงบ้างเพลงนี้ได้ร่วมงานกับพี่สิงโตเป็นยังไงบ้างฮะปวดหัวไหม
ไม่ไม่คือคือคือผมไม่ผมไม่ได้แบบเจอตอนไปอัดเพลงกับพี่สิงโตแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ทำมาแล้วพี่สิงโตก็แบบคือวันนั้นผมจำได้ว่าผมไปเจอพี่สิงโตที่งานหนึ่งงานประกาศรางวัลนะครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็ไปเจอผมว่าเออเนี่ยเจมส์เนี่ยพี่แบบทำกับพี่ตั้มมาเรียบร้อยแล้วแบบชอบไหมอะไรเงี้ยผมก็แบบชอบมากเลยครับพี่แบบดีมากซึ่งเพลงเนี้ยจริงๆแล้วอ่าพี่สิงโตเขาก็ร้องไกด์เพลงนี้มาให้ด้วยซึ่งร้องไกด์ดีมากเลย
อ๋อ อ๋อ
เอา
อย่างเจ๋ง
เออ
ลองไกด์มาดีมากเราก็เลยกดดันเราก็เลยต้องพยายามให้หนักให้ดีกว่านั้นให้ได้อย่างเงี้ยนะ
คือเพลงนี้เป็นเพลงที่อัดยากที่สุดเลยเพราะว่าตอนที่เขาร้องไกด์มาคือ คือคือสุดยอดมากๆจริงๆอ่ะของของเพลง
อือฮึ
เออ
เพลงนี้ซึ่งเขาเพิ่งเขาแต่งกันมา
ใช่แต่เนื้อหาคือ
แต่ก็เป็นเรื่องที่สนุกดี
เนื้อหาคือดีด้วยเห็นเจมส์บอกไว้เลยว่าชอบท่อนฮุกของเพลงนี้มาก เนื้อหาให้กำลังใจดีมากใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออนะฮะ
แบบ มันจะเป็นแบบถ้าเธอทนไม่ไหวก็ก็วางใจอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
เออ
คือสไตล์สไตล์พี่ตั้มกับพี่สิงโตเขาเขาก็จะมีแบบว่าตรงกลางๆที่แบบเป็นท่อนฮุกที่สามารถจำได้ง่ายแบบจืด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 ก็ย้ำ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 นี้ไปเรื่อยๆก็ทำให้มันดูแบบสนุกขึ้นแล้วก็ดู fresh ขึ้นในเพลงนี้
อื
เออ นี่เรียกว่าเพิ่งเกินแค่แบบเกินครึ่งทางมาเองนะสำหรับการทำโปรเจกต์พิเศษนี้ในอัลบั้ม
ม
See More ของเจมส์จีจิรายุ First Album เนี่ย เออกระแสตอบรับดีขนาดนี้และอีกสองเพลงล่ะเจมส์เตรียมไว้ยังไงบ้างเอ่ย
มีทั้งหมดกี่เพลงนะฮะอัลบั้มนี้
ห้าอืม
ใช่อ่าอีกสองคือตอนนี้ปล่อยไปสามแล้วเหลืออีกสองเพลงก็ครบห้าห้าเพลงซึ่งซึ่งสองเพลงหลังเนี่ยครับคือคือผมชอบทุกเพลงอยู่แล้วแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมชอบสองเพลงหลังมากๆเลยใน
อ่า
อี พี นี้แล้วก็อยากก็อยากให้ทุกคนลองลองฟังกันดูอาจอาจจะเป็นสไตล์ที่ทุกคนเริ่มชอบขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวต้องลองฟังดูเพราะว่าอย่างเพลงเพลงต่อไปที่จะปล่อยเนี่ยครับก็จะเป็นเพลงช้าเพลงช้า
เออ
ผมคิดว่าคือคือส่วนตัวผมก็ชอบเพลงนี้ด้วยแล้วก็ชอบเพลงสุดท้ายที่จะปล่อยด้วยแต่ว่าต้องรอดูกันว่าเป็นยังไงครับ
อืม ถือว่ามีหลากหลายแนวให้คนดูเลือกเสพเลือกชื่นชอบกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือคืออ่ามันจะมีหลายสไตล์มากๆเลยนะครับคือคือมันจะแตกแยกที่มันไม่เหมือนกับ อี พี ที่แบบเหมือนมีสไตล์เดียวอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่เริ่มทำอ่ะคือผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอ่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้เป็นศิลปินนักร้องโดยอาชีพอยู่แล้วแต่ว่าผมเป็นนักแสดงโดยโดยอาชีพทีนี้ก็เลยก็เลยไม่รู้ว่าพอทำออกมาถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เป็นตัวตนเหมือนแบบออกอัลบั้มมาแล้วเป็นตัวตนในในเรื่องนั้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
มันจะเป็นยังไงก็เลยออกมาแต่ละแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันมีสีสันที่แตกต่างกันสไตล์เพลงก็ก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันครับ
เออแต่เชื่อว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนที่คิดถึงเจมส์จีอยู่แล้วล่ะเปลี่ยนสไตล์มาแบบมาร้องเพลงให้ฟังขับกล่อมหลากหลายรูปแบบอย่างนี้เนี่ยหา
แต่อีกอย่างที่นับถือคือ
ทำไม
นางลงทุนเองทั้งหมด โปรเจกต์นี้คือเจมส์จิรายุลงทุนควักกระเป๋าเองทั้งหมดใช่ไหมฮะเจมส์ ถึงกับก่ายก่ายก่ายมือก่ายเลย
ครับผมใช่ใช่ครับใช่
เออ
คือยังไงคือแบบต้องการแค่แบบจะทำออกมาเพื่อสนองความต้องการของตัวเองเท่านั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใจรักมากนะเอาจริง เดี๋ยวพี่ตบให้เจมส์เดี๋ยวก่อน
<laughs> คือคือมันเป็นความสนุกแหละแล้ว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 ผมก็ไม่อยากให้แบบมันมีอะไรมามาตีกรอบว่าเราต้องทำอะไรหรือว่าเราควรทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลองแบบลองทำ
คือมันเป็นความฝันของเจมส์อยู่ด้วยอะเนาะที่เราแบบเออก็ชอบการร้องเพลงอะใช่ไหม
ใช่คือคือ อี พี นี้มันเหมือนกับเป็นการค้นหาตัวเองในในด้านเพลงเลยครับผมคิดว่า
ฮะ
เออ
มันก็เลยแบบต้องลงทุนเองแล้วก็แบบลองลองทำไปลองผิดลองถูกไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าลงทุนเพื่อความสุขของตัวเองแล้วก็เพื่อความสุขของแฟนเพลงด้วยในช่วงเวลาสถานการณ์แบบนี้นะ
ไม่แต่จริงอ่ะพี่จะได้เห็นเจมส์เนี่ยร้องเพลงประกอบละครอยู่บ่อยอยู่แล้วไง
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยมองว่าถ้าการที่จะมาร้องเป็นเพลงของตัวเองมันก็ไม่น่ายากสำหรับเจมส์ไงซึ่งน้องก็ทำได้จริงๆด้วยนี่
อืมฮึ
ใช่ครับแต่มันยากแต่มันยากกว่ากันเยอะเลย
ยากกว่ากันเยอะเพราะเพลงประกอบละครคือเรายังแบบรู้ว่าละครที่เราเล่นเส้นเรื่องมันประมาณไหนแล้วก็ ทางทีมงานเขาก็ทำเพลงมาให้หมดใช่ไหม
character
เออ
แต่พอเราแบบต้องมาทำเองหมดมันก็อีกแบบหนึ่งอะนะ
ใช่พออย่างละครนะ character มันชัดเราก็รู้ว่าเพลงนี้มันควรจะสดใสมันสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันเริ่มตั้งแต่ต้นเพลงนั่นหมายความว่าเฮ้ยแล้วเราจะคิดยังไงดีวะหรือว่าเราจะจะเริ่มจะเริ่มต้นจากความรู้สึกอะไรดีเพื่อที่จะ
อารมณ์เออเออ
อืม
ทำมันออกมาเพื่อที่จะร้องออกมา
เออแสดงว่าอัดอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะเพลงหนึ่งเนี่ย
อ่าอัดอัดหลายรอบครับคือคืออย่างเพลงละครอ่ะผมมาไปอัดแบบวันเดียวอ่ะสมมติว่าปกตินะโดยโดยทั่วไปในการทำเพลงก็คือวันเดียวก็สองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่
อืมอืม
อ่า
ว่าในโปรเจกต์เนี้ยเพลงนึงอ่ะอัดไปแบบสามสี่ชั่วโมงแล้วอัดวันเดียวก็ไม่ได้แล้วพออัดเสร็จแล้วก็มาแก้แบบเออพี่แบบยังไม่ดีเลยครับแบบขอแก้หน่อยอะไรเงี้ย
โอ้โห เออ
อืม
เป็นความตั้งใจของเราอะเนาะทำแล้วต้องทำให้ออกมาดีที่สุดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวจากเรื่องเพลงแล้วพี่ถามเรื่องละครกันบ้างน้องเจมส์ตอนนี้ก็หยุดอยู่บ้านใช่ไหมยังไม่ได้เริ่มถ่ายมีอะไรที่ต้องไปเก็บตกอีกไหมเอ่ย
ใช่
ทั้งสองเรื่องตอนนี้
ยังมี
ปิดกล้องไปหรือยังฮะสำหรับกะหลัดรักแล้วก็พิศวาสฆาตเกมเจม
กระดาษรักปิดกล้องไปแล้วครับเรียบร้อยเลย
อ่า
อืมรอ on air
ก็ ปิดกล้องแล้ว ก่อนที่จะหยุดกันอีกรอบนี้แหละครับก็โชคดีที่เสร็จแล้วแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เหลือพิศวาสฆาตเกมครับที่กำลังรอถ่ายทำอยู่กำลังรอดูสถานการณ์ว่าเป็นยังไงอยู่ครับ
เออแล้วอย่างนี้ช่วงโควิดอย่างเงี้ยเจมส์อยู่บ้านก็ไม่เหงาแล้วสิเพราะว่ามีต้องทำเกี่ยวกับเรื่องเพลงตลอดเลยอะเนาะ
อืม
ใช่แล้วก็แบบคือก็มีโปรเจกต์อื่นๆที่แบบอยากทำให้แบบแฟนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยพอจะใบ้ได้ไหมครับโปรเจกต์อะไรเอ่ย
มีโปรเจกต์อีกเหรอฮะ
ไม่ ไม่คือไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรใหญ่โตหรอกครับอันนี้อันนี้อันนี้คือแบบลอง spoil spoil ไว้นิดเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้ได้
อ่ะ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  โอเค
คืออย่างเพลงอย่างเงี้ยครับผมก็จะลองทำแบบตัวที่มันเป็น physical อัลบั้มขึ้นมาแบบอย่างสมมติว่ามีอ่าของหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับที่ที่ที่เกี่ยวกับเพลงเพลงนี้ซึ่งตั้งใจไว้ว่าจะจะขายให้แบบแฟนๆหรือว่าคนที่ชอบแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปทำบุญกันต่อครับ
เออ
ก็เป็นโปรเจกต์บุญแหละเป็นโปรเจกต์บุญ
เออโปรเจกต์บุญประจำปีของเจมส์จิรายุอย่างนี้นะฮะเห็นด้วยเห็นด้วยอ่ะน้องเจมส์เดี๋ยวน้องเจมส์ต้องไปเตรียมตัวแล้วต้องไปร่วมงานแถลงข่าวออนไลน์กับพี่นักข่าวจากที่อื่นด้วยเกี่ยวกับอัลบั้มชุดนี้แล้วก็ซิงเกิลที่สามนะครับเอางี้ดีกว่าให้น้องเจมส์ฝากเออช่องทางติดตามยังไง
อืม ช่องทางช่องทาง ถ้าคนถ้าคนอยากติดตามผลงานเพลงของเราในอีกบทบาทหนึ่งของเราเนี่ยเข้าไปติดตามได้ที่ไหนยังไงฮะเจมส์
ตอนนี้ก็ปล่อยมาสามเพลงแล้วนะครับเป็นประจำวางใจแล้วก็เอ้ยอ่าเป็นเป็นประจำค่อยๆไปแล้วก็วางวางใจนะครับแล้วก็
ใจเออ
สามสามารถสามารถที่จะไป อ่าดูได้นะครับที่ YouTube Channel ครับผมตอนนี้ก็มีหมดแล้วมีทั้งภาพและเสียงด้วยก็มี เอ็ม วี ด้วยแล้วก็
เออ
Streaming Platform ทุกอันที่คุณฟังอยู่ในมือถือก็สามารถฟังได้ทุกอันเลยครับ
อ่าคิด
อืม สำหรับ เอ็ม วี ดูได้ใน YouTube Jirayu Tangsrisuk นะฮะ search ชื่อของเจมส์ได้เลย
ใช่ครับ
ขึ้นแน่นอนนะฮะอ่าวันนี้ขอบคุณน้องเจมส์ด้วยนะครับมาร่วมพูดคุยแต่เช้าเลย เจมส์เดี๋ยวก่อนจะวางสายกันไปน้องเจมส์เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยอยาก capture หน้าจอไว้
หล่อมากอ่ะเอาจริง
ถ่ายภาพเอออ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพด้วยกันดีกว่า
ครับผม
เจมส์ตื่นเช้ามาคือแบบตื่นเช้ามาคือหล่อมากอ่ะพี่ดูแล้วละมุนมากเลยเจมส์
ความจริงพี่อยากถ่ายเองเจมส์ <laughs> อ่ะ อ่าพร้อมอ่ะยังไงเธอพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน
คือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายตอนไหนครับ
อ่าอ่าโอเคอ่าอ่าพร้อมนะเราจะค้างคำนี้อ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะอีกอีกแอคหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
ขอสองแอคขอสองแอค เออหล่อ
เออ แฟนคลับฟินตายแล้วตอนนี้เมื่อกี้จะพูดอะไรเอ่ย
ผมตื่นเช้ามากในรอบไม่รอบไม่รู้กี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ย
จริงเหรอปกติตื่นกี่โมง
เพราะว่า ปกติตื่นไปเที่ยงเลยนะ
โอ้โห
เอาจริงเหรอได้พักผ่อนไงนานๆได้พักผ่อนไง
สิบ สิบโมงเที่ยงเลยเพราะว่าพอพอเราไม่ได้มีงานเช้าเราก็เริ่มแบบนอนดึกขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นอนดูอะไรไปก็ไม่รู้แบบเรื่อยเปื่อยไปหมด
อืม
นะเฮ้ยแต่หน้าใสขึ้นได้พักผ่อนหน้าใสขึ้น
เออ หล่อละมุนมาก
หล่อขึ้นอ่า
คิดถึงอยากจะกอด
เออ
เสียดายไม่ได้กอดนาน
เจมส์ทำเสียงเลยเออ
อืม
ไม่ปกติเจอต้องวิ่งเข้าไปกอดก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออวิ่งเข้าไปกอดน้องนะอ่ะวันนี้ขอบคุณน้องเจมส์ด้วยนะครับขอให้เพลงที่สามผลงานดังๆปังๆเลยนะครับแล้วก็รอติดตามการเพลงที่สี่เพลงที่ห้าในอัลบั้มซีมอนะฮะ
แล้วรวมถึงผลงานละครจากทางหน้าจอช่องสามก็ยังมีให้ติดตามอยู่นะฮะสำหรับ